สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ ปัทมาโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เช่นเคยครับ ผมมีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ครับ จะเป็นพระสมเด็จครับ องค์นี้ครับ พระสมเด็จของวัดครุฑธารามนะครับ เป็นสมเด็จวาระกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ละองค์เนี่ยมีความสวยงามมากครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับ ด้านหลังเป็นยัน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีประทับหรือว่าทรงพญาครุฑอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ฐานที่ฐานองค์พระนะครับ พระในรุ่นนี้นะครับ เป็นพระวาระกฐิน จะมีทั้งหมดในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเนื้อนะครับ องค์สีดำองค์แรกเนี่ยจะเป็นเนื้อผงใบลานครับ ส่วนองค์ที่สองเนี่ยเป็นเนื้อผงธูป เป็นผงธูปจากหน้าองค์พญาครุฑองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดครุฑธาราม แล้วก็องค์ที่สามเนี่ยจะเป็นผสมเนื้อผงงาช้างนะครับ ในหนึ่งกล่องจะมีพระทั้งสามเนื้อนะครับ คละกันให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญนะครับ ขอกล่าวย้อนสักนิดนึงครับ กฐินปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ทางวัดได้จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก่อนที่จะจัดส่งให้กับผู้ร่วมบุญ ทางวัดได้จัดปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม เวลา สิบสองจุดสามเก้า นาทีนะครับ ณ อุโบสถวัดครุฑธารามนะครับ หรืออุโบสถมหาอุดเก่าแก่ สองร้อยหกสิบ ปีของวัดครุฑนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพระคณาจารย์หลายองค์นะครับ มาร่วมพิธีปลุกเสกในวันนั้นนะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนองค์องค์ที่สองนะครับ พระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่สามนะครับ พระครูปืนวัดราชโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นกันครับ องค์ที่สี่นะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ แห่งสมุทรสงครามนะครับ และองค์ที่ห้านะครับ พระมหาเป็นหนึ่ง สุนทรเมธีนะครับ องค์ที่หก หลวงปู่ดวงเศรษฐี วัดหนองไผ่จังหวัดอุทัยธานี และองค์ที่เจ็ดนะครับ ขาดไม่ได้ครับ เช่นเคย หลวงพ่อสมหมายแห่งวัดครุฑธารามนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกร่วมด้วยนะครับ ณ อุโบสถนะครับ ทำให้พระชุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าผมไม่นำมาแนะนำเนี่ย ผมคงเสียดายมากนะครับ ตอนที่ผมเปิดรับจองทำบุญเนี่ย ก็มีเพื่อนๆร่วมบุญเข้ามามากมายนะครับ ผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อจะนำมาทำคลิป ให้เพื่อนๆชมนะ สำหรับองค์นี้จะเป็นเนื้อ เนื้อผงธูปครับ เนื้อจอกสีเทาๆนะครับ ด้านล่างนี่จะมีโค้ดนะครับ โค้ดและหมายเลขนะครับ ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ซูมพระให้เพื่อนๆชมครับ เพื่อความชัดเจน นะครับ มาต่อกันครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นองค์พญาครุฑเนื้อทองแดงนะครับ ก็คือเป็นสมเด็จทรงครุฑของวัดครุฑธารามนะครับ สำหรับเนื้อผง เนื้อผงธูปองค์นี้นะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามากันที่องค์ต่อไปครับ ครับ มาถึงแล้วครับ องค์นี้เป็นองค์สีดำๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะทายได้นะครับ ก็คือเนื้อผงใบลานนั่นเองนะครับ เนื้อผงใบลาน ซึ่งมีความเข้ม คนที่ชอบเข้มๆนะครับ ก็ต้องเป็นองค์นี้เลยแนะนำ ด้านล่างจะเป็นหมายเลขและโค้ดนะครับ เนื้อหานี่จัดมากนะครับ จัดจ้าน ชมใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นพระใหม่นะครับ ที่เพิ่งสร้างนะครับ แต่เนื้อหานี่จัดจ้านมาก มาชมกันองค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หายากอีกองค์หนึ่งครับ เพราะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ย จะมีติดมาเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ ก็คือเนื้อผงก้นครกนั่นเอง สำหรับองค์นี้นะครับ จะเป็นพญาครุฑเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ติดอยู่ที่ฐานนะครับ ขนาดองค์พระ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ พระสมเด็จวัดครุฑธารามรุ่นนี้นะครับ หากสนใจก็ลองทักทายเข้ามานะครับ องค์ต่อมาครับ องค์นี้ก็เป็นที่นิยมสอหาหลายๆท่านนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงงาช้างครับ ติดองค์พญาครุฑเนื้อทองแดงนะครับ จะมีพญาครุฑสองสีนะครับ ซึ่งในหนึ่งเนื้อเนี่ยจะมีทั้งสองสีนะครับ แล้วแต่ท่านใดจะเปิดได้เป็นสีอะไรนะครับ บางคนก็ได้เป็นครุฑสีทอง บางคนก็ได้เป็นครุฑสีทองแดงนะครับ เนื้อผงงาช้างนี่มีความสวยงามมากครับ ผิวเนียนเรียบสวย แต่มองจะมองไม่เห็น จะมองโค้ดแล้วก็หมายเลขยากหน่อยนะ เพราะว่าเป็นสีขาวนะครับ แต่เมื่อส่องดีๆก็จะมองเห็นครับหมายเลขและโค้ด มาองค์ต่อไปครับ ก็คือชุดนี้ครับ ชุดกรรมการแจกศูนย์จองครับ จะมีพระทั้งหมดห้าองค์นะครับในหนึ่งกล่อง ซึ่งผมก็เตรียมพระมาแนะนำเพื่อนๆแล้ว สำหรับชุดกรรมการแจกศูนย์จองนะครับ จะมีพระทั้งหมดห้ารายการนะครับ ก็คือหนึ่ง เนื้อขาวฝังผ้าพ่อปู่พญาครุฑนะครับ ฝังผ้าพ่อปู่พญาครุฑก็คือ ฝังผ้าเจ็ดสีนั่นเองนะครับ ที่เอาลงมาจากองค์พญาครุฑองค์ใหญ่นะครับ องค์ที่สองนะครับ เนื้อดำครับ เนื้อดำติดจีวรหลวงพ่อสมหมายครับ รายการที่สามนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ สีจอกน้ำตาลเข้มๆนะครับ แต่ว่าแต่ละองค์ก็จะเข้มไม่เท่ากันนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อผงยาจินดามณีเช่นกัน ให้ชมเป็นไกด์ไลน์ก่อน ขนาดองค์พระนะครับ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร สำหรับพระชุดกรรมการแจกศูนย์จองนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อดำติดจีวร หลวงพ่อสมหมายแห่งวัดครุฑธารามครับ ชมกันชัดๆครับ ขอบด้านข้าง เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมีหมายเลขและโค้ดเช่นกันครับ พระรุ่นนี้มีความพิเศษนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ทั้งเนื้อหาและพิมพ์ทรงนะครับ ทำออกมาได้เป็นรูปแบบเฉพาะ เป็นพุทธศิลป์เฉพาะของวัดครุฑเลยก็ว่าได้นะครับ จึงเป็นสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นพระใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นพระสวยนะครับ เราเก็บได้นะครับ บูชาได้นะครับ ยิ่งพิธีดีด้วยนะครับ พิธีปลุกเสกที่เข้มขลัง แล้วก็เป็นทางการมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ทั้งวาระการสร้างและปลุกเสกนะครับ ก็เป็นสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมสุพัฒน์ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ